โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีครับ อ่า <laughs> ขอโทษ ผมขอโทษ อ่ะ เทคนี้ก็เป็นเทคที่หกแล้ว นะฮะ กับการอัดคลิปนี้ ก็ดูทีฮะ เศษ อ่า ไอเนี่ย มันยัง มีอยู่เลย อ่ะ ก็ก็ต้องขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะ คือปกติเนี่ย ผมจะ อัดเกนชินลงใช่ไหมเป็น เป็น เป็นแบบคลิปห่วยๆนะฮะ ก็ นั่นแหละฮะ ก็ วันนี้ผมมา ผม ผมมาแปลกนิดนึง อยากถามว่าทำไมเฮลิออส ผมเนี่ยถึงเลือดน้อยจัง ชิลน้อยจัง ผมไม่ได้ใส่มอดไป แค่นั้นแหละ โอเค มาต่อ คือ เหตุผลที่ผม ผมคึก แล้วก็ อัด มานั่งอัดคลิปเนี้ย คือผมมาไปดู ไลฟ์ เฮ้ย ฮัลโหล Discord ยังอยู่ใช่ไหม <laughs> โอเควะ คือผมอะไป ดูไลฟ์ ย้อนหลังของ creator ท่านหนึ่ง เป็น คลิป คิว แอนด์ เอ นะฮะ ซึ่ง เอ้ยเป็นไลฟ์ คิว แอนด์ เอ <laughs> ผมพูดผิด ขออภัยครับ แล้วก็ creator ท่านนั้นเนี่ย เขาไอ้นั่น แนะนำปืนนี้มานะฮะ ปืน atomos เป็นปืนที่ เขาว่า เขาบอกว่าดีสำหรับมือใหม่มาก แต่ว่าผมอ่ะ ผมอ่ะ ไม่ใช่คนที่ไปถามเขานะ ผมไปฟังเขามาอีกทีหนึ่ง อ่า ผมไม่ได้เป็นคน เป็นคนพิมพ์ถามเขา ผมแค่ไปฟังเขามาเฉย อ่า ซึ่ง creator ท่านนั้นเนี่ยก็เป็น creator ที่ค่อนข้างจะ มีชื่อเสียง มากๆในวงการ Warframe นะฮะ เรียก ได้ว่าเป็นรุ่นบุกเบิกของ Warframe ไทย ก็ได้เลย นะ อ่า ซึ่ง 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 เหตุผลที่ ที่ว่าเขาอ่ะ มา มาบอกว่าปืนนี้เป็น เป็นปืนที่ดีสำหรับมือใหม่นะ เหตุ เหตุผลแค่เนี้ย แม่งเบสิกมาก ที่ มันไม่ทำให้ผมอ่ะ ลุกขึ้นมาอัดคลิปนี้หรอก คือ ส่วนตัวแล้วอ่ะ ผมเป็นคนที่ ผมเป็นหนึ่งในคนที่มองข้ามปืนนี้นะ ผม มองข้ามปืนเนี้ย ด้วย ความที่ว่าผมไม่ชอบดีไซน์ ผมไม่ชอบดีไซน์มันอะมันแบบ มันยุ่ยยี่ยี่ย่ายย่ายยี่เยโยโยโยนะฮะ อืม นั่น ก็ นั่นแหละแบบ ประมาณนี้ ผมเลยมองมองข้ามไปซึ่ง หลังจากได้ มาดูไลฟ์ ลุงแมว ย้อนหลังแล้วอ่ะ คือ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งดีเหรอวะ ผมเลยมาลองเล่นดูลองลองคราฟมา เล่นดูมาปั่นดูก็ ฟอร์มาสามรอบแล้วก็ใส่หอยน้ำเงินไปก็ พบว่ามันดีมาก นะแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมันเป็นอาวุธต้นเกมอะฮะสามารถคราฟได้มา มาได้ตอน เอ็ม อาร์ สี่ เนาะ ก็ มันก็ อืม อาจจะทำ damage กับมอนเลเวลหนึ่งร้อยขึ้นไปได้ ได้ น้อย ลง มากๆเลย อ่ะ ผมจะมาอ่าน stat พื้นฐานของปืนนี้ ให้ฟังกันแล้วกัน stat พื้นฐานที่สำที่ผมคิดว่าสำคัญนะ หนึ่งเลย ammo ammo maximum สามห้าศูนย์ magazine เจ็ดสิบ reload สองวินาทีแล้วก็ ยิงแปดวิเอ้ยแปดนัดต่อวินาที นะฮะแล้วก็ crit chance สิบห้าเปอร์เซ็นต์ crit damage คูณ หนึ่งจุดเจ็ด ค่อนข้างต่ำ status chance ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดีแต่ว่า ก็ต่ำมาแหละแล้วก็มี built-in hard hit มาด้วยซึ่ง มันทำให้ปืนเนี้ยเล่นกับ ไอ้พวก คอฟัสอะ ได้ไม่ดี เท่าที่ควร เป็นปืนที่ เล่นกับคอฟัส ไม่ค่อยได้นะ หรือว่าถ้าหากคุณจะเล่นจริงๆอ่ะคุณคุณก็เอา เอาอย่างอื่นอ่ะเอาไอ้ปืนปืนหลักอ่ะ ไปบิวเป็นธาตุ magnetic แล้วแล้วก็เอาไอ้เนี่ยไป ใส่ธาตุไวรัลแล้วก็แล้วก็ไปยิง ก็ ก็ น่าจะได้นะ <laughs> น่าจะได้ แหละมั้ง อ่ะ มาเราจะมา เริ่มรีวิวรูปแบบการยิงของปืนกระบอกนี้กันกันดีกว่า มา ซึ่ง ปืนกระบอกนี้นะฮะ Atomos เนี่ยมันเป็นปืนที่ยิงแบบ อย่างเงี้ยมันจะ พ่นไฟไป มันจะพ่นกระสุนไป เนี่ยเห็นเห็นปะ เนี่ยเป็นเส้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 นตรง ซึ่งถ้าหากคุณยิงโดนศัตรูแล้ว ปุ๊บ ไอ้เหี้ย อ่ะเนี่ยปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บไอ้เหี้ยกวนตีแล้วกูอ่าอ่าเนี่ยฮะ กระสุนเนี่ยมันจะชิ่ง ชิ่งไปหาศัตรูรอบข้าง เนี่ยฮะ ซึ่ง ถามว่าดีไหมดีมากๆเลยเพราะว่า เกมเนี้ยฮะมอนส่วนใหญ่มันมันจะวิ่งวิ่งวิ่งกรูเข้ามาหาหาคุณอยู่แล้วอ่ะซึ่ง มันก็ทำให้ ปืนเนี่ยเป็นปืนที่ดีมากเป็นหนึ่งในปืนที่ดีมากเลยนะ อ่าต่อไป เป็นเรื่องของบิว บิวแหละ อ่ะมา จริงจริงๆอ่ะผมกะว่าจะรีวิวแค่กินยางกับอินเฟสนะแต่ว่า แต่แต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ ผมผมบิวมาแล้วอ่ะก็ไปให้สุด อ่ะ ผมจะมาเริ่มกับเริ่มจาก Corpus ก่อนเลย mod Corpus นะฮะ mod ที่ใช้เล่นเล่นกับเผ่า Corpus ก็มี mod พื้นฐานอยู่อยู่ สาม mod นะที่คุณควรใส่ ใน ปืนปืนปืนลอง สาย status ก็คือ Hornet Strike เพิ่ม damage พื้นฐาน Barrel Diffusion เพิ่ม Multi Shot แล้วก็ Sure Shot เพิ่ม Status Change นะครับสามใบ พื้นฐานเลยที่ควรจะมี นะ อ่าต่อไปเลยต่อไปก็เป็น นี่ที่เป็นการเพิ่ม ความเร็วของกระสุนไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็น mod เผาที่จะทำให้เราเนี่ย ทำ damage กับธาตุ Corpus เอ้ยเผา Corpus <laughs> ธาตุ Corpus เหี้ยเลยอ่ะ ขอโทษครับอ่ะเผา Corpus เพิ่มขึ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าคุณมี mod Prime เนี่ยอย่างเงี้ยก็ ใส่ไปได้เลย นะ mod Prime ที่อัพเต็มแล้วด้วย อัพเต็มแล้ว ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแค่เวลเวลศูนย์แล้วแล้วเอามาใส่นี่ไม่ได้นะอ่ามา ซึ่งมาตอนเนี้ยจริงๆอ่ะมันเป็น ช่องฟรีเว้ยคุณจะเอาอะไรใส่ไปก็ได้ แล้วแล้วแต่เลยแต่จะเป็น crit dam crit rate status duration เนี่ยก็ได้ได้หมดเลย นะ อืม เนี่ยจะจะเพิ่ม fire rate ไป ไปเกือบไป ก็ได้ นะอ่า ส่วน mod นี้เป็น mod เพิ่มธาตุเพิ่ม damage ธาตุ heat มันก็จะเพิ่ม damage เป็น ธาตุแก๊ส ธาตุแก๊สเพิ่มแหละเพราะว่าเพราะว่าผมผมใส่ สองใบนี้ไปเป็นเพิ่ม damage ธาตุ toxin เก้าสิบกับหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็เพิ่ม status change ไปด้วยอีกอีกหกสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ stat ตอนนี้คือ cri cri chance กับ cri dam เนี่ยเหมือนเดิมแต่ว่า status เนี่ยเพิ่มเป็น ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากธาตุ pure heat เนี่ย ตอนนี้เป็นแก๊สนะฮะ damage สามหนึ่งห้าจุดห้าทำให้รวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณเจ็ดร้อยอะฮะ อืม อันนี้คือขอขอปัสนะ แล้วก็เพิ่มเติมครับคือ ช่องเนี้ย ถ้าหากคุณเอาปืนนะไปไปเล่นกับมอนที่ บิวของคุณอะ ไม่สามารถที่จะ ฆ่ามอนได้ภายภายใน ภายใน ภายใน แม็กนึงอะ ไม่ก็แบบ ไป มอนอะ คุณอะฆ่าฆ่า ฆ่ามอนช้าคุณคุณก็เปลี่ยนเปลี่ยนช่อง ช่องนี้เป็นเป็นช่องนี้ก็ได้นะเป็นเป็น เป็นอันนี้ได้นะ เนี่ย มันอันนี้ก็ได้ ทดแทนก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมผมจะมารีวิว damage ไงเลยเอาอันนี้อันนี้ไป อ่ะอันนี้คือ <laughs> Corpus นะ นะฮะ ก็เราจะมาพูดถึงวิธีการรีวิวของผมก่อนนะ ผมผมจะรีวิวสามเผ่า มีจินจินเนี่ยผมจะใช้เป็น นี่ Heavy Gunner นะฮะแปดตัว ส่วน Corpus เนี่ยผมจะใช้เป็น Corpus Tech แปดตัวแล้วก็ Infested จะจะใช้เป็น Healer แปดตัวเหมือนกัน ซึ่งแต่ละเผ่าเนี่ยผมจะรีวิวสามรอบ รอบแรกเนี่ยผมจะให้มอนเป็นมอนเนี่ยเป็นมอนเวลสามสิบ รอบต่อไป ก็เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ รอบต่อไปก็ เวล level max ใน เอ็ม อาร์ ที่ผมอยู่ตอนตอนนี้ตอนอัดอยู่ก็ ก็คือตอนเนี้ย ผม เอ็ม อาร์ สิบ สิบหก มันจะ simulate มาได้สูงสุดแค่เวลหนึ่งร้อยสิบ นะ มาเรามาเริ่มกันที่ เลเวลสาม สามสิบกันก่อน atomos กับ Corpus Tech เลเวลสามสิบเริ่ม อ่ะ ประมาณนี้ นะฮะด้วยความที่ว่า เวลมันน้อยนะฮะก็เลยแบบไอ้นี่หน่อย เร็วหน่อย ซึ่ง เท่าที่ผมพูดไปครับตอนต้นคลิปก็คือ ปืนเนี่ยมันไม่เหมาะกับ เผ่า คอปัสเนาะก็ ช่วง เลเวลเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเนี่ยก็ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย นะฮะ atomos กับ คอปัสเทคเลเวลจะเลเวลเจ็ดสิบ จำได้ อ่ะเนี่ยฮะ หมดแม็กแล้วก็ตายหมดเหมือนเดิม นะฮะแต่ว่าใช้เวลาช้าหน่อยเพราะว่า เพราะว่าอันนั้นแหละฮะอืม <laughs> อ่ะมามา ต่อไป เลเวลร้อยสิบ ไปเลย ร้อยสิบ ร้อยสิบดูซิยังสวยไม่ใช่ atomos กับคอปเทคเลเวลหนึ่งร้อยสิบ เริ่มเดิมเริ่มได้เริ่มเดิมอะไรเริ่มได้ อ่าเนี่ยฮะ อ่ะหนึ่งแม็กหมดไปแล้ว ตายหมดไหมตายหมดหรือเปล่าเออ ไม่หมดครับ อ่าเหลือสองตัว เห็นไหมฮะเลเวลหนึ่งร้อยสิบมันจะค่อนมันจะค่อนข้างจะ ช้าหน่อย นะฮะเพราะว่า ด้วยความที่ว่าตัวนี้มัน built-in มาเป็นธาตุ heat ไงเลยทำให้ มันจัดการกับ เผ่าคอปัดได้ยากอ่ะต่อไปกินเนี่ย เลเวลสามสิบ นะ spawn เรามาก่อน รอรอเอาไปก่อนเราจะมาดูบิว ของเผ่ากินเนียกับอินเฟเซก กันก่อนนะฮะ ก็ อย่างที่ผมพูดพูดไปเลย mod สามใบ basic นะฮะเพิ่ม damage พื้นฐานเพิ่ม multi-shot เพิ่ม sure shot เอ้ยไม่ใช่เพิ่ม status change ไปนะฮะแล้วก็ แล้วก็ผมจะผมก็จะใส่คล้ายๆกับคอปัสเลยก็มี Lethal Momentum กับ Heat Charge นะฮะ ที่มันแตกต่างกันก็ไปก็ไปก็คือ mod นี้กับ mod นี้ นะฮะ นะฮะ มันจะต่างกัน มันเนี่ยผมจะใส่ธาตุ สายฟ้าไปให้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 มัน combo กับ combo กับอันนี้ นะฮะจากสายฟ้ากับ toxin รวมกันเป็น corrosive ทำให้ ทำให้ ทำ damage กับไอ้พวก Grineer กับ Infested ได้เยอะขึ้นมากๆเลยนะฮะ แล้วก็เพิ่มธาตุ heat ไปอีกนะฮะ ก็เป็นการละลายเกราะค่า armor ไปด้วยนะฮะ อืม ก็ ก็ประมาณนี้ อัน อันนี้ก็เพิ่ม speed ของกระสุน อันนี้ก็เพิ่ม fire rate นะฮะ จาก แปด นัดต่อวินาทีเป็น สิบสาม นัดต่อวินาทีนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้ ใครที่ไม่เข้าใจ ผมขอโทษนะครับ แต่ว่าขออนุญาตกอกลับไปแล้วก็ฟังใหม่ ไม่ก็ไปดูช่องอื่น <laughs> อ่ะ มา atomos กับกรีนกรีเนียกรีเนีย Heavy Gunner level สามสิบ เริ่มได้ สาม สอง หนึ่ง โอ้ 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 ผมไม่เคยเห็นอะไรที่มันเร็วขนาดนี้มาก่อน <laughs> มา ต่อไป เลเวล เก้าสิบ เลย นะฮะ อ่ะ atomos กับ Heavy Gunner เลเวล สามสิบ อีเหี้ย เก้าสิบ อ่ะ ขอ ขอ ขอโทษครับ เอามา กินเนี่ย เลเวล เก้าสิบ กับ atomos เริ่มใน สาม สอง ห้า อ่ะ อันนี้ก็จะใช้เวลามากขึ้นเยอะเลย เพราะว่าเลเวลมัน เลเวล เก้า เก้าสิบอะ เนี่ย แล้วก็ด้วย ด้วยความที่ว่าปืนกระบอกเนี้ย มันเป็น อ่ะ มัน มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็น มันเป็นปืนเริ่มต้นนะเนาะ ก็อาจจะทำ damage กับมันเลเวลสูงสูงสูงได้ยากมากขึ้น มาก มาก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 เลย อ่ะ ต่อไป atomos กับ Heavy Gunner เลเวล หนึ่งร้อยสิบ เริ่มได้ อ่ะ อันนี้ก็โคตรนานเลยฮะ นี่ สามแม็กเข้าไปแล้วนะฮะ ตายแล้วหมดแล้ว อ่า ก็ประมาณนี้ อันนี้คือกิเนียนะครับ ต่อไปเป็น Infested นะฮะ อ่าแปดตัว เลเวลสามสิบ นะ ส่วนบิวก็เหมือนเดิมอะฮะ ก็ใช้ได้ทั้งสองสองเผ่าเลย จริงๆไอ้ mod heat charge อะจะเปลี่ยนเป็น convolution ก็ได้นะ อืม ก็แล้วแต่ กำลังศรัทธา ไม่ใช่ <laughs> อ่ามา อ่า atomos กับ ฮิกับ healer level สามสิบ จะเริ่มในสามสอง หนึ่งเฮ้ยเออใช่ จะจะจะว่าไปตาของไอเนี่ยอยู่ไหนวะอยู่เอ๊ะนี่วะนี่วะ นี่นี่วะเออ เออเนี่ยตามัน เออ ตาสวยดีดิตาสวยดีดิพวก เรียบร้อย เออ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 อะ มามา no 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 มาเออ อ้าวไอ้เหี้ยกลับมากลับมาที่นี่ เออ เสียเวลาใช่ไหม โอ้ยโอ้ยไปไปต่อต่อ เลเวลเก้าสิบ ไป simulate เรียบเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบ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  มา atomos กับ healer level เก้าสิบเริ่มในสามสองหนึ่ง อ่า นะฮะ สำหรับเผ่า Infested เนี่ยมันเป็นมันเป็นเผ่าที่มีแค่กายเรือนะฮะ ไม่มีค่า armor หรือว่าค่า shield มาคอย support ทำทำให้มัน เป็นมันเป็นเผ่าที่ บาง ผมคิดว่าบางที่สุดในเกมนั้นแล้วแหละณตอนนี้ นะณตอนนี้วันที่ วันที่ สิบเดือนแปด สิบเดือนแปด หรือว่าแปดเดือนสิบเนี่ย แปดตุลาแปดตุลาก็ วันที่แปดเดือนสิบ อ่ะ ต่อไปก็ healer เวลร้อยสิบเนาะอ่าใช่ มา atomos กับ healer level หนึ่งร้อยสิบ เริ่มในสามสองหนึ่ง อ่ะก็ประมาณนี้นะครับกับ การรีวิว damage ของ atomos ก็เป็นกันบ้างครับ ก็ ถูกใจใคร บางคนหรือหรือว่าขัดใจใครบางคนก็ ต้องขออภัยไปไว้ด้วยณที่นี้นะครับ คอนเทนต์ต่อต่อจากนี้จะเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะปัญญาอ่อน ค่อนข้างจะ ปัญญาอ่อน แล้วก็ แล้วแล้วก็ปัญญาอ่อนนะฮะก็ใครที่รับไม่ได้ก็ ไปนะฮะเชิญ เดินเดินออกจากห้องนี้ไป อืม พูดเล่นนะ จะอยู่อยู่ต่อก็ได้จะจะจะไปดู คลิปอื่นต่อก็ได้นะฮะไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่าอะไร มาก็ คอนเทนต์ต่อจากนี้เนี่ยผมจะมาลองว่าถ้าผมใส่ mod เนี่ยไปอ่ะ <laughs> อ่ะพูดเล่นถ้าผมถ้าผมใส่อันนี้ไป ให้ให้ damage corrosive มันเยอะกว่า heat อ่ะ มันจะติด พวกมันมันจะติดธาตุ corrosive มากกว่า heat ใช่ปะ แล้วถ้าหาก มันมันมันติดเพิ่มมันติดมากขึ้นเนี่ย ถ้า corrosive มันทำ damage กับค่า armor ได้แบบ มากกว่าธาตุไฟประมาณสอง stack เลย อ่ะ จะมาลองดูแล้วกัน อ่ะ โอ้เออนี่ต้องอันนี้ ต้อง corrosive heat แบบแบบที่ corrosive มัน damage อันนี้เยอะกว่า เออนี่มันต้องอย่างนี้ดูวะ อ่าเรียบร้อย ข้อสงสัยหายไปแล้วอย่างหนึ่ง ต่อไปนะฮะเราจะมา ลองดูว่าเราจะมาลองดูว่า เราจะมาลองดูว่า ไอ้ปืนเชี่ยเนี่ย มันปั้นเป็น สาย critical ได้หรือไม่ เนี่ยจะลองปั้น critical ให้สองอย่างเนี้ยมันสูงที่สุดเท่าที่ผมทำได้เลย ทำได้ดูด้วยกัน จะลองทำดู อันเนี้ย คีเชนสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แล้วก็แล้วก็อะไรอีกัน แล้วก็ คลิ เอ่อ อันนี้อะไรอ๋อ โอเค เอชักแคคเกอร์ แล้วก็ สองบนนี้ก็เป็น โดสจากอันหนึ่งแล้วก็ แล้วก็เอา ไหนวะ นี่ไง เอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะ เอา เดี๋ยวเราจะ เอาปืนนี้มาแล้วก็ เปลี่ยนเป็น magnetic สักครู่ magnetic magnetic อ่ะ แล้วจะมาลอง ลอง ลองยิง คอปัสดู ว่า มันจะใช้เวลานานแค่ไหน ในการไอ้นี่ ในการ ฆ่า มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมจะยิงไปตัวตัวก่อน อ่ะ เหี้ย อ่ะ ยิงให้ครบเอาให้ครบ หมดแล้วเนาะโอเค ไอ้ไอ้แค่นี้ เอ้ยเออว่ะมันรีได้นี่หว่าอาชิว ชิบหาย ต้องให้หมวกแตก ไม่งั้นมันไอ้นี่มา หมวกก็แตกวะไอ้แตกดิเออ อืม สัตว์ มันตีนกูอีกคุย เอาใหม่ เดี๋ยวรอ อื้อ สักครู่ รอมันฮิว ชิวสักครู่ เอาช่างมันเถอะมา นี่อันนี้อันนี้เป็นบิลธาตุไวรัลนะ โอเคสามสอง หนึ่งเริ่ม ไอ้เหี้ยมันเร็วขึ้นเยอะเลย มันต้องฮิตเนี่ยเร็วขึ้นเยอะเลยสัตว์ นี่คืออย่างชอบเลยเหี้ย เออ แต่ว่าความความจริงอ่ะถ้าหากจะ คอปัสอะแล้วแล้วก็แล้วก็ ทำอย่างนี้ไปดิ แล้วก็ ทำอย่างเงี้ยเอาแบบมามาใช่ปะ แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ แค่เนี้ย แค่เนี้ย แค่นี้แค่นี้มันก็ต้องตายหมดแล้วอ่ะ เออแต่ว่าสำหรับ คลิปนี้ก็ สำหรับคนที่อยากอันนี้ไงอยากปั้น อวยอวยเออสำหรับคนที่อวย atomos นะ เออก็ประมาณนี้ อ่า อืม ก็ สาย คลิเชน คลิ damage อันนี้อันนี้ก็สายคลิ นะ อืมแล้วก็ มี ธาตุ magnetic เข้ามาช่วย นิดนึง อ่ะก็น่าจะประมาณนี้ ก็เดี๋ยว สำหรับ คนที่ อ่า เอ้ยเออใช่บาโลมาด้วยว่ะพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้มันดึกแล้ว อ๋อ ตีหนึ่งแล้วนี่หว่า เอ้ย เอ้ย โอ้ย อ่า มา ก็ นะฮะ my profile ก็ประมาณนี้ แคลนนี่เป็นแคลนสร้างเองครับ สร้างเอง ผมสร้างเอง แล้วแล้วก็ ก็ประมาณนี้ ก็เฮ้ย ขายขายหน้าเขา ขายหน้าเขาอะ นั่นแหละฮะ ก็คลิปมีไม่มาก มีไม่มาก ครับ ไม่ไม่ได้เป็นคนที่แบบไอ้นั่นขนาดขนาดนั้น ไม่ได้เป็นคนที่ ล่าไอ้คลิปขนาดนั้น
I've been thinking, operator.
อืม
I thought you'd want to know.
เอานี้ ได้มาจากไหนวะ จำไม่ได้ จำไม่ได้เลย เอออันนี้เออ อ๋อฮะ ได้มาตอนไหนวะ เออช่าง ช่างมันงั้นกูไปดีกว่าวะ เอ้ยกูไม่อยู่แล้ว ขายขายหน้าเขา